เบิดโต๊ดบัดนี้
เออเปิดตัวเออ
กัดลาดเบ้งผนังขาดหนังก็ยุดปุ๊ดมันปูดบัดนี้
พี่น้องครับคลิปที่พี่น้องจะได้เบิ่งอยู่ขณะนี้ตอนนี้นะครับเป็นคลิปไร้สาระเป็นยังคือว่าเป็นคลิปไร้สาระกับเพราะว่า มันบ่มีสาระนั่นล่ะ กำลังสีมาคุยกันเรื่องตดครับพี่น้อง คำว่าตดนี่กะ มันกะมีมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วล่ะครับคำว่าตดแต่ว่าการตดนี่สิมาคุยกันว่า
เราเรื่องตัวคือ
ผู้
คือ
ผู้ใดคือผู้ใดเคยตดใส่ผู้บ่าวผู้ใดเคยตดใส่ผู้สาวก็เลยสิถามกันนะครับ <coughs> นี่สิมาแยกใส่คู่นี้ก่อน อันคู่นี้นี่นี่จำได้น้องน้ำฝนครับตั้งแต่อยู่กับอ่าสายันใหม่ๆก็คือว่าคำเข่า เพิ่นสิเฮ็ดน้อยๆดอกจำแปะอยากอาย
อย่ามาใส่ร้ายกัน
<laughs>
อย่าใส่ร้ายกัน
แล้วที่เป็นได้ยันสมือนี่
หืม
เป็นจังได
แล้วตดใส่บ่พอดี
เออเราตรวจใส่บ่ ตะกี้ยุ่มกันใหม่ๆเป็นไดตอนเราตรวจ
จะหักครับ
เป็นตาหัก เดี๋ยวคือว่าเป็นตาหัก
เฮ็ดหยังก็ได้เป็นตาหัก
เออ เออ
นอนตื่นขึ้นน้ำกัน
เออ
บีบยาสีฟันใส่เรื่องจริงเด้
เออเล็กจริงบอกเลย
บีบยาสีฟันสบู่
เออเออ
ทักน้ำไปพร้อม
อืม
หายหัว
เออ ปาด
นะหัก
ปานโออนาถเห็นไหมวะ
ที่ว่ามา
วาสนาเลยวะ
ฮอด
ที่ไหน
ฮอดยามวันศีลวันพระกะหาดอกไม้มาสมมา
เออ ปาดอีหลายเฮ็ดได้หลีบ่
ไม่อีดี
เฮ็ดอีหลี
อืม เอาฟังไว้เด้อ
แต่ว่า บียาสีฟันนั่นบีไปหลีแต่ตักน้ำน้ำเลือตักนี่เลยเฮ้ยตักให้เพิ่นเนี่ย
อ่าน้ำหวาน เออ เออตามเออ
เอา
อืม
ไม่นี่สิ
เออ
เป็นเรื่อง
บาที่เป็นไหน เรื่องคือว่าเป็นตาหัก
ตดมา
ตดเป็นตาหัก คือว่าตนตาหัก
ตดก็นั่งพับเพียบ
ตดนั่งพับเพียบตดอืม
นั่งพับเพียบแล้วส่วนน้องแต่ดากไว้
อืม <laughs>
บ่ให้เสียงออก
เออ เอา มานั่งฟังก่อนไหมนั่งนี่ไหม โอ
ปวดโต๊ด
้แสดงว่าเออ
เงียงขึ้นมาแล้วส่วนน้องใส่
มันหลอนไม่ได้มันจะโต๊ดแอกออก
เออ นี่คือตัวเป็นตาหัก
อันย่างแห้งก็สิซ้ำ ซ้ำนี่แหละ
เออทำนี่เออ
เพราะเขาสงสัยนะว่าเสียงหยัง
อืมอืม
อยู่กันมาได้สองปี
ว่าแล้วแย่นี่จะลงเกิดไป
เออ อยู่มาได้สองปีเป็นไงที่นี่
ทุกเมื่อนี่บ่
เออ
ยังซ้ำมันสิเทโถสวมใส่หัว
เอา ยายแต๋วไปใส่ให้ถามเรื่องตรวจมันได้ตรวจใส่เบาๆเลยนี่
ไปตดอยู่ปวดตดว่าเรื่องตด
โอ้ย
มาบอกให้ฟังแน่เรื่องประสบการณ์เรื่องตรวจใส่ผู้เบาน่ะนะ
มันก็มีแน่ย้อนหลา
อ่ามีไงเรื่องเป็นยังไง เป็นไหน
ก็งวกนางวกหลังงวกใจงวกหัวเอียงไปเอียงมากก็แป๊ดหลา
เออ
ส่วนน้องเน็กบ่
เออ
ตัวนั่งเนี่ยก็บ่อยู่ปวดแห้ง
เออแล้วว่าอยากอายผู้เบาเหรอที่ตะกี้
มาจากอายอยู่แห้งหัวแห้งออก
ยังอยากหัวสิ
เอียงหัวยัง
เออ โอ้ อันนี้ อันนี้ข่อยสิบ่ให้ฟังเด้อแต่กี้ข่อยเป็นซี่บัดที่นี่หันเว้าเรียกตรวจแล้วคือห้องน้ำมันมันมันติดกันกับหม่องนั่งกินข้าวนี่ล่ะ
โอ้ยเบาสิครับบ่เคยเจ็บดอก
เออ หม่องนั่งกินข้าวนี่พอดีกับของปวดท้ายนะ
เออ
อาประธานโทษได้พี่น้องเด้อ เออบัดที่ของปวดท้ายก็เลยเข้าห้องน้ำแต่ว่าคนก็อยู่ข้างนอกมันติดห้องน้ำเด้ แม่เห็นได้เขาสิบ่ได้ยินเสียงกูฉี่เห็นดอกว่า
โอ้ย
เอาไปมาปั๊บก็ได้เปิดน้ำมันเด้ เปิดน้ำไอ้กบกบกบเสียงไอ้ของฉี่ออกเห็นไหมกบเปิดไว้ไหม
อืม อืม
แต่พูด
บัดที่นี่จะเลยแต่พูดว่าแห้งกันช่วงน้ำน้ำบ่มาแหม
น้ำหยุดไหล
นี่ ว่าหันได้ยินได้แต่คุณเบาเรียงว่าสวดหนังขาดที่ไหนก็ จักจะได้ไทยเลย <coughs> เป็นไดสวดหนังขาด ตอนหนังขาด <laughs> บอกว่าเนี่ย
โอ้ยมันก็นางกระสูกันยิ่งกันแยกอาย่างปืนในเลือดโตโต
เออ
เบิดโต๊ดบัดนี้
เออเปิดตัวเออ
กัดลาดเบ้งผนังขาดนางก็หยุดโต๊ดมันปูดบัดนี้คนก็หันมาเบิ่งเหมือนโอ้ยก็อยากอายเลย
มันก็เดี๋ยวว่าหมองเก่าเนาะ หนังขายยาบ่
โอ้ยแต่นางคายาเนี่ยละ
นี่หนังกลางแปลงเป็นหนังขายยา อันบอกเรื่องหนังขายยาตะกี้ว่าแต่พอตาฉายได้ม้วนนึงเปิดไฟขึ้นเขาแตกไปเบิ่งโทรทัศน์เบิดบ่ เอา มาที่นี่ก็สิไปถามสาวสวยได้อพี่น้องพี่น้องมาที่นี่พุ่นเพิ่นล่างสวยแล้ว มีประสบการณ์ <coughs> จังไดสิไปถามเพิ่นจังหน่อยกัน
ช่วยบินนะถามมาเถอะ
อีหล่ะ <coughs> อ่าบุญเคน <laughs> ถามบุญเคนกันพี่น้อง มีประสบการณ์เรื่องตัวใส่ผู้บ่าวบ่บอกให้ฟังเนี่ย
บ่บ่
บ่มีเห็นบ่
บ่เคยมีผู้บ่าว
บ่เคยมีผู้บ่าวก็เลยบ่ได้ตรวจใส่จักเที่ย
มีแต่ต้นจะผัวเขา
<laughs> ตรวจใส่ผัวเขา <laughs> พี่น้องครับเดี๋ยวสิให้น้องน้ำหวานเว้าเรื่องตรวจใส่ผัวเขา
เอาบ่ได้มันต้นจะผัวเขาน่ะ
เออบอกว่าได้เนาะ
จะได้จะได้เมียเขาชิฮู้
โอ้เจ้าน้อยเมียเขาจะหูโอ้ท่านบอกว่าได้พี่น้องครับเป็นว่าเพิ่นบ่เคยตรวจใส่ผู้บ่าวแต่เคยตรวจใส่ผัวเขาครับพี่ <laughs> ยายแต๋วกับยายฝนพี่น้องครับ <laughs> เข้มตด ฝนบอกอยู่ดีลูกถามเนี่ยสายยังเคยตรวจใส่มึงเก่งจังบ่
เราไม่ได้ตัวซ้าย
แล้วบ่ได้ใส่มิแต่มึงตรวจใส่บ่
มันจะเราขี่ใส่เลย
<laughs> คุณยักษ์มีประสบการณ์ยังบ่ครับ เรื่องตรวจคุณยักษ์ คุณยักษ์มีประสบการณ์เรื่องตรวจบ่ บ่มีเออเอาบ่มีก็สิไปซับนี่ล่ะ ผู้ชายก็คือสิบ่มีดอกประสบการณ์เรื่องตรวจบ่ได้สัมภาษณ์ดอก สรุปแล้วพี่น้องครับ ที่สร้างวีรกรรมไว้สูงสุดก็คือยายแต๋วครับในการตรวจแล้ว ปวดตรวจบักแห้งเราหนังขาดพอดีครับพี่น้อง <laughs> ว่ากันคลิปหน้าก็แล้วกันนี่คือคลิปไร้สาระนะครับ